กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้ขอนำเสนอหัวข้อคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ถ้าแมลงแต่ละชนิดหายไปจากโลกทั้งหมดครับ จำนวนของแมลงบนโลกของเรามีอัตราลดลงอย่างมากครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลา 10 ปีต่อจากนี้แมลงบางชนิดอาจสูญพันธุ์ไปจากโลกซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ระบุไว้ว่ามันจะส่งผลอย่างรุนแรงต่อสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของมนุษย์ครับวันนี้ไทยบันเทิงจะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบถึงความสำคัญของแมลงบางสายพันธุ์และมันจะส่งผลกระทบอย่างไรหากพวกมันต้องสูญพันธุ์ไปครับสำหรับข้อแรกเมื่อไม่มีผึ้งดอกไม้และอาหารจะหายไป ผึ้งถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญในโลกก็ว่าได้ครับนอกจากการสร้างน้ำผึ้งแล้วพวกมันยังมีบทบาทสำคัญในการผสมเกสรให้กับพืชมันคือตัวแปรหลักในกระบวนการขยายพันธุ์พืชส่วนใหญ่บนโลกเมื่อไม่มีตัวกลางในการขนถ่ายละอองเรณูผลผลิตของโลกจะลดลงอย่างมากถึง 30% และดอกไม้จะหายไปมากถึง 90% ของจำนวนที่มีอยู่ในปัจจุบันครับทุกวันนี้จำนวนของผึ้งลดลงอย่างมากและเกือบจะสูญพันธุ์ในบางประเทศแล้วเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปรวมทั้งการใช้สารเคมีที่รุนแรงและหากบนโลกเราไม่มีผึ้งมนุษย์เราก็ไม่อาจอยู่บนโลกใบนี้ได้เช่นกันครับ และถัดมาข้อที่ 2 แมลงสาบมีบทบาทสำคัญในวงจรไนโตรเจน แมลงสาบคือสัตว์ที่หลายคนเกลียดชังครับเนื่องจากมันเป็นต้นกำเนิดของแบคทีเรียที่ส่งผลเสียต่อมนุษย์จากของเสียที่พวกมันขับถ่ายพวกมันมีสายพันธุ์มากกว่า 3,500 ชนิดครับแล้วก็มีเพียงแค่ 20 ชนิดเท่านั้นที่ก่อความรำคาญให้กับมนุษย์ ในความเป็นจริงครับแมลงสาบมีบทบาทและประโยชน์ที่สำคัญยิ่งบนโลกใบนี้ในสถานที่ห่างไกลจากเมืองแมลงสาบเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเช่นนกหรือสัตว์เลื้อยคลานพวกมันบริโภคสสารที่ย่อยสลายได้และอุจจาระที่เต็มไปด้วยไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของพืชครับและถัดมาข้อที่ 3 มดช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพมดมีจำนวนมหาศาลมากกว่า 10,000 ล้านตัวบนทุกทวีปในโลกยกเว้นเพียงทวีปแอนตาร์กติกามดมีบทบาทสำคัญในการเติมเต็มการทำงานของระบบนิเวศเช่นกำจัดศัตรูพืชและเติมอากาศลงไปในดิน นอกจากนี้พวกมันยังสามารถกระจายเมล็ดพันธุ์ที่ตกจากต้นไม้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกด้วยมดเป็นอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์ครับอย่างเช่นตัวกินมดหรือมนุษย์ในบางวัฒนธรรมพวกมันบริโภคสสารที่ย่อยสลายได้ทำให้มดเป็นตัวทำความสะอาดขยะชีวภาพชั้นดีเยี่ยมครับ และข้อ 4 เมื่อโลกไม่มีแมลงวัน เราจะไม่มีช็อกโกแลตไว้บริโภค แมลงวันอาจก่อให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคครับ แล้วก็ยังน่ารำคาญอย่างมากเมื่อมันบินมาใกล้หูเรา แต่พวกมันก็มีความดีที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนด้วย โดยมีส่วนสำคัญในการย่อยสลายและกำจัดซากสัตว์ที่เสียชีวิตครับ เมื่อไม่มีพวกมันกระบวนการเหล่านี้จะกินเวลายาวนานมาก พวกมันยังมีบทบาทสำคัญในการหมุนเวียนสสารบางชนิด และในบางชนิดเป็นตัวนำพาละอองเรนูได้อีกด้วยครับ เช่น ต้นโกโก้ ซึ่งทำให้เรามีช็อกโกแลตเอาไว้บริโภคนั่นเอง ข้อ 5 ครับ ด้วงคือนักรีไซเคิลตามธรรมชาติที่แท้จริง มีด้วงมากกว่า 375,000 สายพันธุ์ ซึ่งทำให้มันเป็นแมลงที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลก ด้วงบางชนิดเป็นศัตรูพืชที่กัดกินผลผลิตในไร่นา แต่บางชนิดก็มีส่วนสำคัญต่อโลก เช่น แมลงเต่าทองที่ช่วยกำจัดตัวอ่อนของเพลี้ย และช่วยควบคุมแมลงในไร่นาได้ ด้วงบางสายพันธุ์ยังช่วยในการรีไซเคิลปุ๋ยในดิน ซึ่งสร้างประโยชน์อย่างมาก เมื่อขาดกระบวนการเหล่านี้จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นที่รุนแรงต่อระบบนิเวศครับ และข้อ 6 จิ้งหรีดเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของดิน และเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่า ปัจจุบันเสียงของจิ้งหรีดและตั๊กแตนเริ่มจางหายไปจากโลก มีการระบุว่า 25.7% ของ 1,082 สายพันธุ์ของพวกมันกำลังสูญพันธุ์ไปจากยุโรปครับ เนื่องจากการบุกรุกแหล่งที่อยู่อาศัย และการใช้สารเคมีกำจัดแมลงที่เป็นอันตราย นอกจากนั้นจิ้งหรีดและตั๊กแตนยังเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับนก สัตว์เลื้อยคลาน และแม้แต่กับมนุษย์เอง ซึ่งบางสายพันธุ์มีคุณค่าทางอาหารอย่างโปรตีน และมีไขมันต่ำอีกด้วย พวกมันยังเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของดินและบ่งบอกถึงความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่อีกด้วย และถัดมาข้อ 7 แมงมุมคือผู้ล่าศัตรูพืชตัวยงครับ ไอ้แมงมุมคือฮีโร่ยอดนิยมในภาพยนตร์และการ์ตูน แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครอยากให้แมงมุมมาอยู่ในบ้านของคุณเอง ถึงแม้แมงมุมจะไม่ใช่แมลง แต่มันก็มีความสำคัญต่อมนุษย์ไม่ต่างจากฮีโร่ในภาพยนตร์ครับ สายพันธุ์แมงมุมส่วนใหญ่ที่อาศัยใกล้มนุษย์ไม่ค่อยมีความอันตรายหรือก้าวร้าว มันมีส่วนสำคัญในระบบนิเวศ โดยเป็นผู้ล่าที่อันตรายต่อแมลงและแมงมุมอื่น ถ้าพวกมันสูญพันธุ์ไป เหล่าแมลงวันและยุงจะเพิ่มปริมาณอย่างมากจนสร้างโรคระบาดรุนแรงได้ สำหรับเรื่องเสริม ยุงและริ้นหรือบั้วเป็นข้อยกเว้น แมลงเหล่านี้คือตัวอันตรายอย่างยิ่งต่อโลกใบนี้โดยเฉพาะกับมนุษย์ พวกมันคือเหตุผลที่ทำให้คนนับล้านต้องเสียชีวิตทุกปี ด้วยโรคระบาดที่พวกมันสร้าง เช่น โรคมาลาเรีย ไข้เหลือง ไข้เลือดออก ชิคุนกุนย่า และซิก้า นักวิทยาศาสตร์ระบุไว้ว่าการหายไปของยุงอาจส่งผลต่อพวกแมลงอื่นที่กินพวกมันเป็นอาหาร แต่การศึกษาคาดไว้ว่าพวกมันจะหาแหล่งอาหารอื่นทดแทนได้ แต่ก็อาจมีสัตว์บางสายพันธุ์เช่นปลาสอดที่ไม่อาจปรับตัวในการหายไปของยุง ซึ่งส่งผลอย่างมากต่อห่วงโซ่อาหาร โดยรวมแล้วการสูญพันธุ์ของพวกมันไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อโลกเรามากนัก เป็นอย่างไรบ้างครับ เราได้รู้แล้วว่าแมลงบางสายพันธุ์มีความสำคัญอย่างยิ่งบนโลกใบนี้ คงเป็นการดีกว่าถ้าเราลดการใช้สารเคมีที่อันตรายต่อผลผลิตของเราสักทีเพื่ออนาคตของเราที่ยังคงธรรมชาติที่สวยงามไว้ นี่คือคำตอบที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้ ถ้าแมลงแต่ละชนิดหายไปจากโลกทั้งหมดครับ และวันนี้ไทยบันเทิงขอแถมอีกหนึ่งเรื่องครับในหัวข้อ นักวิทย์เผยการกินแมลงช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากกว่าที่เราคิดครับ การกินแมลงอาจเป็นเรื่องแปลกในหลายๆประเทศ แต่ในบางวัฒนธรรมถือเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่คนนำมาประกอบอาหาร แต่แมลงได้รับการขนานนามว่าเป็นอาหารแห่งอนาคต เนื่องจากมันมีประโยชน์ที่ยั่งยืนครับแมลงถือเป็นแหล่งโปรตีนที่ยอดเยี่ยมที่มีการใช้ทรัพยากรในการผลิตน้อยกว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์แบบปกติอย่างมาก การให้อาหารหนอนนกประมาณ 2 กิโลกรัม คุณจะได้รับโปรตีนที่รับประทานได้กลับมา 1 กิโลกรัม แต่ถ้าเป็นเนื้อวัวคุณต้องใช้พื้นที่มากกว่าถึง 10 เท่า แถมยังผลิตก๊าซเรือนกระจกมากกว่าถึง 18 เท่าครับ จากรายงานล่าสุดเปิดเผยว่านักวิทยาศาสตร์เสนอให้มนุษย์เราเปลี่ยนมารับประทานแมลงเป็นอาหารหลักที่อาจส่งผลดีต่อการปลูกพืชผลอีกด้วย เนื่องจากผลพลอยได้จากฟาร์มแมลงอาจทำให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชได้รับสารเติมแต่งดินอินทรีย์ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช และส่งผลกระทบต่อไมโครไบโอมในดินที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของพืชได้ การปรับปรุงดินอินทรีย์แบบใหม่จะเกิดขึ้นจากการผลิตแหล่งโปรตีนจากแมลงชนิดต่างๆ เช่น หนอนนก ด้วงกระเบื้อง จิ้งหรีดบ้าน และหนอนแมลงวันลาย การทำฟาร์มแมลงจะได้ผลพลอยได้2อย่างครับ นั่นก็คือคราบที่แมลงลอกคราบออกมา และมูลของแมลง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะเป็นตัวเลือกแทนปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืชทั่วไปได้ ส่วนประกอบของคราบแมลงคือไคทิน เป็นสารคาร์โบไฮเดรตประเภทพอลิแซคคาไรด์ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของกลูโคส การปรับปรุงดินด้วยไคทินพิสูจน์แล้วว่ามันช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้ มาเซลดิกนักชีววิทยาพืชจากมหาวิทยาลัยวาเจนอินเจน ประเทศเนเธอร์แลนด์กล่าวว่ามีแบคทีเรียที่สามารถเผาผลาญไคตินได้ และแบคทีเรียเหล่านั้นจะช่วยให้พืชมีความยืดหยุ่นต่อโรค และแมลงศัตรูพืชมากขึ้นครับ เมื่อเราใส่คราบแมลงลงไปในดินจำนวนแบคทีเรียที่มีประโยชน์เหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย มาเซลกล่าว ที่น่าสนใจก็คือคราบแมลงที่ถูกใช้ในการควบคุมศัตรูพืชไม่เพียงแต่กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชเท่านั้นครับแต่ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาของพืชสามารถดึงดูดแมลงชนิดต่างๆได้อีกด้วยครับเมื่อพืชถูกแมลงโจมตีใบของมันจะผลิตสารระเหยที่ดึงดูดนักล่าของศัตรูพืชได้มาเซลกล่าวว่ามันเหมือนกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากต้นไม้เพื่อตามบอดี้การ์ดมาช่วย นอกจากคราบของแมลงที่มีประโยชน์มูลแมลงก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันครับเนื่องจากมูลแมลงอุดมไปด้วยไนโตรเจนซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชแต่ส่วนใหญ่พบยากในดินไนโตรเจนจึงมักถูกเติมลงไปในรูปแบบของปุ๋ยสังเคราะห์เรียกได้ว่าแมลงอาจกลายเป็นแหล่งโปรตีนแห่งอนาคตครับที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้ให้อยู่ต่อไปได้อีกยาวนานสุดท้ายขึ้นอยู่กับมนุษย์เราแล้วว่าจะเปลี่ยนจากการบริโภคเนื้อสัตว์ปกติไปเป็นแมลงได้หรือไม่นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการกินแมลงช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากกว่าที่เราคิดครับขอบคุณสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ